มาพบกับผม Toze Channel ช่วงที่สองครับของอร่อยล้ำเส้นล้ำเข้ามาในร้านแล้วครับเนี่ยครับอยู่ที่ร้าน <laughs> เห็นไหมอยู่ในพื้นของร้านเห็นไหม นี่แล้วก็เลือกมาแล้วครับอย่างที่ผมบอกก็คือจะมีอ่าวานิลามิลเชคถูกไหมอันนี้เลือกไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นวอฟเฟิลไก่ทอดบ้างนะครับผมและนี่เป็นไซรัปนะครับผม เปิดมาใช่ไหมแล้วก็เลื่อนไอ้นี้ออกมา ปรื๊ดเลยใช่ไหมนี่ ออกมานะครับผม แล้วก็ อ่ามีซอสนะครับอันนี้เป็น hot sauce อันนี้เป็น gravy sauce และนี่เป็นโคสลอนะครับ นะพอดีผมก็ไม่รู้หรอกตอนแรกจนกระทั่งเขาบอกนะครับมีทางพนักงานบอกนะผมก็เลยรู้ นะครับผมว่าต้นไก่ทอดแล้วก็มีเนยนะครับผมแล้วก็วัฟเฟิลนะครับตามที่เขาบอกเลยนะครับเดี๋ยวชิมก่อนนะครับทีละอย่าง นะครับ เริ่มจากเนยก่อนนะครับง่ายสุด หวานหวานเค็มๆดีครับ ชอบแล้วตัววัฟเฟิลเขาครับ ใช่มันจะ อ่าเป็นตัวนี้เลยนี่ครับหั่นออกมาเลยนะครับ อืมร้อนๆนี้อร่อยมาก มีมีความหวานมันอยู่ในตัวน้องไก่ทอดครับ ไก่ทอดครับ อืม ถึงเครื่องมาก แล้วถ้าใส่ไซรัปเข้าไปอ่ะโอ้โหขนาดไหน นี่ครับไซรัปโอ้โห อ่าเนี่ยประมาณนี้ ใส่ไปแล้วนะ แต่เพิ่มไซรัปเขา ใช่ครับหวานๆเลย เออแล้วถ้าเอาไก่ทอดกินคู่กับวอฟเฟิลแล้วไซรัปอะไรจะขนาดไหนแล้วมีเนยอีก โอ้โหร้อนๆเลยครับ เขาเรียกว่าสี่ในหนึ่ง นะ four in one นะครับกินทีเดียวสี่เลยนะครับ อ่า อืมเกรวี่ซอสอือหือ ใช่มันลงตัวมากๆใครไม่เชื่อวัฟเฟิลกินไก่ทอดแล้วจะอร่อยขนาดนี้ เกรวี่ซอสครับ หวานหวานอืม เหมือนกินน้ำผึ้ง ใช่ รสชาติออกในน้ำผึ้ง อันนี้ hot sauce ครับ hot sauce นะ อืม เปรี้ยวๆนิดๆใช่ เปรี้ยวนำเผ็ดตามเปรี้ยวก่อนเผ็ดทีหลังหนักเปรี้ยว ใช่ครับเหมือนซอสเปรี้ยวใช่ครับ อันนี้โคสลอ ผักผักเลยอันนี้ผักผักเลย อ่า กินครบทุกอย่างจัดเต็มขนาดนี้ คุณผู้ชมคนไหนไม่เคยมาลองต้องมาลองแล้วนะครับที่ร้าน Mickey's Diner อดีตอยู่เดอปอติโคตรงหลังสวน ถนนหลังสวนเนี่ยครับไม่ใช่ไม่ใช่หลังสวนชุมพรนะ หลังสวนเนี่ยหลังสวนเองปทุมวันเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่เกสรอมรินทร์แล้ว นะครับผมเปิดเช้าปิดดึกเลยนะครับร้านนี้ โอเค ได้อันนี้มันพิเศษครับคุณสามารถ build your hot breakfast ได้ อยากกิน breakfast มื้อเช้ามีเยอะแยะมากมายเลยครับไข่ดาวไข่กวนออมเล็ตไข่ดาวน้ำไข่ต้มไอออนเซน honey ham เบคอน Canadian bacon ไส้กรอกหมูบด patty ไส้กรอกพริกไทยดำไส้กรอกคิวบาซ่าไก่ทอด corned beef ไก่ย่างแซลมอนลมควันเนื้อบด patty บิสกิตชาโดขนมปังขาวปิ้งบาเก็ต English muffin แผ่นแป้งตอร์ติยาโอ้เยอะได้หมด <laughs> พูดแทบไม่ทัน นะครับโอเคอยากรู้ว่ามีอะไรลองมาดูนะครับที่นี่ครับร้าน Mickey's Diner นะครับผมผมขอตัวรับประทานก่อนเดี๋ยวต้องรีบไปทำธุระที่อื่นต่อ ช่วงนี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ